ความแสบของเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่อยุธยานะครับคุณผู้ชมครับบ้านคนกับโรงเรียนอยู่ใกล้ๆกันปรากฏว่าเด็กๆเขาทำระเบิดมือที่ทำเอง
ค่ะ
เขวี้ยงลงมาจากอาคารไปลงหลังคาบ้านชาวบ้านชาวบ้านเขาไปฟ้องผอผอบอกว่าไงรู้ไหมฮะปล่อยเด็กมันเถอะเดี๋ยวมันก็เลิกเล่นกันเอง และนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ เศษอิฐเศษหินเศษกระบ้งกระเบื้องอะไรกระเด็นเต็มไปหมดนะฮะเจ้าของบ้านต้องมาไล่เก็บกันแบบนี้ คุณคนึงนิดทองดีครับเดินไล่เก็บเศษก้อนหินแล้วก็เศษถุงพลาสติก ดินปืนเนี่ยเต็มเลยฮะ ถูกปาลงมาจากนี่ อาคารสีฟ้าของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลหอรัตนชัยอยุธยานะครับ ชี้ให้ดูหลังคาโรงรถด้วย มีร่องรอยของระเบิดมีเศษหินติดอยู่ด้านบน โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่ว่า กลัวว่าไฟจะไหม้เอาเพราะว่าอะไรในโรงรถเนี่ยมีทั้งน้ำมันเบนซินและก็น้ำมันอื่นๆอยู่ด้วยนะครับ คุณคนึงนิดบอกว่าทั้งหมดเนี่ยฝีมือของเด็กในโรงเรียนนี่แหละ ปาระเบิดทำมือลงมาจากอาคารเรียน เข้ามาที่บ้านฉันนะสี่ครั้งแล้ว ทีนี้แกก็ไปแจ้งผอ.โรงเรียนปรากฏผอ.ไม่ได้รับผิดชอบอะไร
อืม
ไม่มีการตักเตือนเด็ก แล้วบอกผู้ปกครองบอกว่าเดี๋ยวเด็กมันก็เลิกเล่นไปเองแหละ จนตอนนี้เจ้าของบ้านบอกทนไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าวันนั้นแกออกมายืนตะโกนออกไปปรากฏข้างบนตึกก็เย้ยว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 กัน สนุกสนานก็พฤติกรรมคึกคะนองอะนะครับ บางช่วงเนี่ยต่อล้อต่อเถียงกับเธอด้วยเธอก็ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยครับ
พี่กำลังทานข้าวอยู่ในบ้านเอ๊ะเสียงดังบึ้มพี่ก็ตกใจพี่ก็มองหาเอ๊ะเสียงอะไรพอออกมาฟันฟันตลบเลย
ครับ
พี่ก็ร้องร้องแบบตกใจมากอ่ะพี่ก็ยืนไปยืนตรงนั้นไปชี้มือบอกทำอย่างนั้นได้ยังไง
อืม
ทำงั้นได้ยังไงบางบางก็โวยวายมันแหกปากโวยวายใส่พี่
โวยว่าไงครับ
แล้ว อย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
สนุกของมันคึกคะนองไง แล้วอีลูกที่สองตกมาบนหลังคา พี่ไม่รู้ทำไงถูกเลยสั่นไปหมดเลยพี่กลัว ก็เราเราก็กลัวว่าจะโดนเด็กโดนเล็กโดนรถโดนอะไรมันกลัวไฟเฟยมันลุกขึ้นมาจะเดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้าน
อืม
เนี่ยทำเดือดร้อนมากเลยอ่ะพี่ก็กลัว
อืม
ขอความวิงวอนช่วยเหลือหน่อยเถอะ
อืมอีกท่านหนึ่งครับ
ตอนตอนนั้นพี่ได้ยินเสียงไหม
คุณป้าชะลอชนะชาไกรสุขนะครับพื้นที่ใกล้ๆกันนี่แหละบอกว่าโอ้โหวันนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหววิ่งมาดูนี่ควันขโมงเลยนะครับ
ที่นี่เด็กอะไรก็อยู่กันเยอะ
พอมองขึ้นไปบนอาคารเรียนที่อยู่ใกล้กันปรากฏว่าเด็กนักเรียนยืนเรียงแถวกันเลยหัวเราะกันอยู่ แล้วโห่ร้องด้วยความชอบใจ คือเด็กนะครับ อาจจะไม่ได้คิดว่าจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างแต่ป้าชะลอบอกว่า มันมีคนแก่อยู่ที่บ้านแล้วมันมีเด็กเล็กอยู่ด้วยงานนี้ก็ต้องฝากผู้ใหญ่และผอ.โรงเรียนให้แก้ไขปัญหานี้ให้หน่อย ส่วนชาวบ้านอีกส่วนบอกว่าโรงเรียนนี้มีนักเรียนชั้นม หนึ่งถึงม หก ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย คนนะครับชาวบ้านก็เล่าตรงกันบอกว่าไปแจ้งผอ.ให้รู้แล้วถึงเรื่องปัญหาเนี่ยแต่ผอ.ไม่ได้ทำอะไรดีฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ตรวจสอบหาคนก่อเหตุและไม่ดำเนินการอะไรเลยชาวบ้านเขากลัวว่าจะต้องรอให้เกิดเหตุก่อนเหรอ เดี๋ยววันหนึ่งมันบึ้มบ้ามขึ้นมาแล้วเนี่ยในโรงรถมันมีน้ำมันเบนซินอย่างเงี้ยถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมาคนบาดเจ็บล้มตายใครจะรับผิดชอบ ล่าสุดชาวบ้านคือคุณคนึงนิดเจ้าของบ้านหลังแรกนี่เขาไปแจ้งความแล้วนะครับ มีความคืบหน้ามาจากฝากฝั่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวส่งชุดสืบลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ แล้วเดี๋ยวจะต้องเรียกผอ.โรงเรียนมาคุยหน่อย หาทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกครับ
ค่ะอ่ะ รอผอชี้แจงแล้วกันนะคะเรายังไม่ได้ยินจากปากของผอเลยว่าเป็นไปตามที่ชาวบ้านพูดไหม
อืม ครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง